อันยอง สวัสดีค่ะ มีคนบอกว่า ให้สอนทำผมนะคะ ผมแม่ก็คือแห้งเสียมากๆนะคะ เดี๋ยวจะมาทำให้มันแบบเป็นวอลลุ่มนะ มันไม่มีอะไรยากเลยนะคะ แค่มีไดสันนะคะ อันนี้ก็คือแบบ เก่าแก่มากๆ ซื้อตั้งแต่แบบว่ามันราคาถูกนะ ประมาณแบบ หมื่นนิดๆ400,000กว่าวอนอะตอนนี้แบบ 6-7 แสนวอนเลยนะคะ อันนี้แบบรุ่นเก่าแบบ โอ้โหสมบุกสมบันมาก แต่ว่าของแม่ใช้ทนมากนะคะ ไม่เคยพังเลย ดูดิถลอกหมดแล้วนะคะ ชอบเพราะว่ามันผมแห้งไวมากนะคะ คือแบบใช้ตัวนี้แล้วก็คือไม่ได้ใช้ อันอื่นอีกเลย หัวก็มีให้เปลี่ยนนะ ถึงว่ามันแพงแต่ว่ามันคุ้มนะ นี่ แล้วก็แบบอันนี้ได้เลย ก็นี่ไปนะคะ ก็จะทำให้มันแบบตรงๆก่อนเลยนะคะ ผมก็คือ เสียไม่ไหวนะคะ เพราะว่าปีก่อนเนี่ยย้อมบ่อยนะคะ พอดีแบบไปย้อมร้านแล้วมันไม่ถูกใจก็มาย้อมมาแก้หลายรอบผมมันก็เลยแห้งเสีย แล้วก็ใช้ตัวนี้นะคะ อันนี้มันจะทำให้ผมเราแบบ ตรงยิ่งขึ้นนะคะ เป็นวอลลุ่มแล้วก็ดึงนะคะ ก็ไดเห็นไหม ตรงนี้มันจะแบบนี้ ตรงนี้ก็จะแบบเรียบขึ้นนะคะ ไดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะตรงนะคะ ใช้ตัวนี้เห็นไหมแบบผมข้างบนมันจะแบบเหมือนยกโคนนะคะ เหมือนมันแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร มันแบบเป็นวอลลุ่มมากขึ้น จากเมื่อกี้หัวแบบรีบๆนะคะ แล้วก็เป่าไปเรื่อยๆทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ง่ายๆ ใครที่แบบว่าผมฟูมากๆ ก็สามารถแบบ ใช้ที่หนีบหนีบให้มันตรงก่อนนะคะเห็นไหมขอหนีบนิดนึง อันนั้นมันเป็นแค่ไดร์นะ มันไม่ได้แบบทำให้ผมแบบตรงเป๊ะๆเนาะ สำหรับคนที่แบบผมอยากโศกอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ใช้ตัวนี้ อันนี้ก็ซื้อจากจีนจนแบบ ลอกออกหมดแล้วนะคะ มันใช้ดีมากทุกคน ยังไม่ระเบิดนะคะ <laughs> ไวมากก็หนีบไปเลยนะคะ อันเนี้ยซื้อแบบถูกมาก 200 กว่าบาท แต่มันเสียอย่างหนึ่งคือว่ามันไม่หมุนนะอันเนี้ย หนีบได้อย่างเดียวจะแบบม้วนแบบนี้ไม่ได้นะคะ หนีบพอแบบ มันดูแบบ เรียบๆนะคะ ไม่ต้องแบบ ตรงมาก พอผมมันไม่ชี้ฟูก็พอแล้วเนาะ จริงๆนะใช้อันเนี้ยหอมมากนะ ก็เวลาหลังสระแม่ก็ใช้อันนี้นะคะ จำไม่ได้ว่าซื้อมาจากที่ใด แต่ว่าผมหอมมาก ส่วนมากแม่จะทาแบบว่าตอนสระหลังสระผมนะคะ แต่จะใส่ไม่เยอะเพราะว่าเดี๋ยว ผมมันจะมันไวนะ แค่แบบตรงปลายมันอะไรนะคะ ผมหอมมากอันเนี้ย ก็จะมีหัวแบบนี้มาให้ อันนี้มันจะเป็นขนาด น่าจะขนาดใหญ่นะ มันมีเล็กกว่าใหญ่เนาะ จำไม่ได้ว่ากี่มิลนะคะที่เขาแถมมาเนาะ ชุดมันนะคะ เราก็ทำกันไม่รู้ว่าข้างไหน อันนี้ข้างเลยนะ ก็เปิดความร้อนนะคะ แล้วก็ ไอ้นี่ไปเลยนะคะ แค่เนี้ยง่ายมาก ไม่ต้องอะไรมากมาย เอาข้างในก่อน เดี๋ยวข้างนอกค่อยแบบจัดทรงมัน มันก็จะดูดผมเราไปแบบนี้เลย มันแพงแต่ว่ามันใช้ดีนะ ก็สมราคาเขาแหละนะคะ อันที่แบบมีแบบของก๊อปอะไรก็มีแต่ว่าส่วนตัวแม่ชอบแบรนด์นี้ที่สุดนะคะ แล้วก็ ถ้ามันพังก็จะซื้อแต่ยี่ห้อนี้นะคะ เพราะว่าใช้แล้ว เราใช้ประจำอ่ะทุกคน ก็ม้วนๆไปนะ ถ้าเราไม่ชอบไอ้นี่เราก็ ข้างนอกได้นะ มันแบบม้วนได้สองทางนะ มันจะมีหัวเปลี่ยนแบบนี้นะคะ ก็ จัดไปค่ะ ชอบม้วนเข้าม้วนออกหรืออะไรก็ได้ เลย ตามที่เราชอบได้เลย ฝั่งนี้ก็จะม้วนไปแบบม้วนไปข้างหลังอะทุกคน นี่แบบนี้แบบ นะคะ จากนั้นก็มาข้างหน้าเลยค่ะ ก็แบ่ง แล้วก็ให้มันดูดไปอย่างเงี้ย ไม่ต้องอะไรมากมาย แบบเนี้ย อาจจะร้อนนิดนึงนะคะ ทากันแดดแล้วไม่เป็นไร ก็แบ่ง ขี้เกียจถือแล้วก็นี่แหละไม่มีอะไร ให้ดูดไป ก็ประมาณนี้นะคะ แล้วก็สางนิดนึง วันนี้ผมมันไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่นะคะ นี่ก็จะประมาณนี้ทุกคนเห็นไหม มันก็จะเป็นวอลลุ่มแบบนี้นะคะ ถ้าเราสระผมแล้วก็ทำอ่ะ ผมมันจะอยู่ได้ทั้งวันเลย แต่ว่าถ้าเป็นผมที่แบบว่า 2-3 วันแล้วมันมันแล้วมันจะไม่ค่อยเป็นนะคะ เห็นไหม วอลลุ่มเหมือนกับช่างผมมืออาชีพนะคะนี่ ใครแบบอยากให้มันเป็น curve curve เยอะๆก็นะ ม้วนนานๆหน่อยนะคะ แบบ จ่อนานๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย มันทำง่ายนะคะ แค่แบบนี้เอง แค่นี้เลยทุกคนเห็นไหม มันก็จะเป็นวอลลุ่มแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวก็มาทำข้างนี้ ข้างนี้ก็ต้องเปลี่ยนนะคะ เปลี่ยนหัว เห็นไหม จากผมแบบแห้งเสียมันก็จะเป็น วอลลุ่มหัวฟูเหมือนกับผมดกผมหนาแบบนี้นะคะ สุขภาพดี จากเมื่อกี้แห้งสี แตกแขนงเป็นแบบหญ้าแห้งนะคะหญ้าคาเลย ก็มาทำข้างนี้ก็ง่ายๆนะคะ ก็ดูดๆไป นะคะ ไม่เห็น ประทานอภัยค่ะ ไม่อยู่ในเฟรม ดูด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 แบบนี้นะคะ แค่นี้เลยทุกคน มีคนหามาทรงผมก็ทำให้แล้วนะจ๊ะ ก่อนอื่นทุกคนต้องไปซื้อไดสัน <laughs> ซึ่งราคาหมื่นกว่า หรือแบบจะซื้อแบบแบรนด์ใกล้เคียงก็ได้นะคะ ที่มันแบบเป็นดูดๆแบบเนี้ย มันจะมีแบบเห็นแบบที่ไทยก็มีนะแบรนด์ที่แบบเขาทำมาแบบคล้ายๆไดสันอะไรอย่างเงี้ยนะเนาะ มันก็จะประมาณแบบพันกว่าๆ2,000หรือเปล่าไม่ก็ไม่แน่ใจนะคะ เคยเห็นแบบเขารีวิวใน TikTok อยู่นะ ก็ดูดๆแบบเนี้ย ถ้าใครงบน้อยก็ใช้แบรนด์อื่นได้นะคะ มันก็จะมีแบบดูดๆเหมือนกันแบบนี้นะคะ เดี๋ยวนี้เขาก็ทำมาแบบหลายยี่ห้อเหมือนกัน นะ เรายังสเคิร์ฟไม่พอแล้วก็ทำอีก แต่ละรอบก็จะได้ไม่เหมือนกันนะ บางวันอาจจะม้วนไปอีกแบบนึงอะไรเงี้ย มันอยู่ที่ผมเราด้วยนะคะ บางวันก็จะอันเนี้ยจะเป็นผมสระใหม่ๆเนาะ มันก็จะแบบ ฟูฟูกว่าวันนั้นนะคะ วันนั้นก็จะแบบผมที่แบบผ่านการสระมาแล้วสักวันสองวัน มันก็จะแบบรีบ แล้วก็ทรงมันก็จะไม่เหมือนกันนะคะ ก็ประมาณนี้ทุกคน ดูดิ จากผมเมื่อกี้กลายเป็นผม สุขภาพดีฟูมาก เหมือนผมหนา แต่ที่จริงไม่ใช่ค่ะ ใช้อันนี้แล้วมันทำให้แบบผมมันมีวอลลุ่มแบบนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมมืออาชีพมาก ใครอยากให้มันแบบเปิดหน้าม้าอีกหน่อยก็ เปิดไอ้นี่อีกหน่อยอะก็อย่างนี้ค่ะ แบบนี้ ใครที่จะอยากทำวอลลุ่มข้างหลังก็ แบบนี้เลยทุกคนแบบนี้ <laughs> มันต้องไปฝั่งนี้เนาะ ก็ อยากให้ข้างหลังมันพองก็แบบนี้นะคะ ยกโคนขึ้นมาแบบนี้ ข้างหลังก็จะแบบพองๆนิดนึงเลยนะคะ นี่จ้ะเรียบร้อย นี่ ทรงผม เนี่ยอยู่ได้ทั้งวันนะคะ ไม่ฉีดสเปรย์นะ มันก็จะแบบประมาณเนี้ย มันก็จะมีความแบบคลายๆนิดนึง แต่ว่ามันอยู่ได้ทั้งวันค่ะแบบนี้ อ๋อ แล้วนี่นะคะ วันนั้นมันเป็นทรงแบบเล็กๆใช่ไหม เพราะว่าแม่ม้วนนะคะ ม้วนแบบนี้เห็นไหม ถ้าม้วนแบบเนี้ย ผมมันก็จะแบบ เข้าไปข้างหลังเนี่ย เราก็จัดทรงอีกหน่อยได้นะคะ ม้วนไปแบบนี้นะคะ เนี่ย ผมก็จะดูแบบ เล็กลง เป็นสเคิร์ฟมากขึ้น เนี่ย แค่นี้เลยทุกคน น่ารักเนาะ นี่นะคะ ดูข้างๆนะคะ นี่ ใครอยากนี่ก็นี่ได้นะคะ จริงๆแบบว่า ของแพงอะซื้อไปเถอะ มันใช้ได้นาน อันเนี้ยถ้าเราซื้อแล้วก็มีประกันไปซ่อมหรือว่าเปลี่ยนให้อะไรอย่างเงี้ยเนาะ นี่นะคะ อันเนี้ยนะใช้นานมากตั้งแต่แบบคลอดคังจูนใหม่ๆเลยนะคะ น่าจะ5ปีแล้วทุกคน ก็คือ ตอนซื้อแม่ไม่ได้ซื้อแบบสดเลยนะคะ ผ่อนค่ะ เดือนละ 45,000 อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือ มันก็เนาะใครที่แบบไม่มีเงินก็สามารถผ่อนได้นะทุกคน มันคือแบบมันก็คุ้มค่ากับเวลานะคะ เพราะว่าทำผมไวมากเนี่ย ทำผมได้ไวแล้วผมไม่แห้งไม่เสียนะคะ ดูดิจากผมแห้งเสียกลายเป็นแบบวอลลุ่มแบบ ดูดิ เป็นผมสุขภาพดีเลยนะคะ เนาะใครอยากได้ก็ไปตามค่ะ แม่ไม่ได้แบบว่ามาแบบว่าสปอนเซอร์ใดๆนะคะ ซื้อเองใช้เองเนี่ย ถ้าได้สั่นจะสปอนเซอร์สปอนได้นะคะ อยากได้เครื่องใหม่เหมือนกันนะ แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวรอถ้ามันพังแล้วก็จะซื้อใหม่ เดี๋ยวสีแบบสีใหม่ๆก็มาเนาะ เดี๋ยวนี้เขามีแบบสีชมพูพาสเทล สีแบบ เอามาใหม่เยอะมาก สีน้ำเงินสีแดงเนาะ อันนี้คือแบบสมัยก่อนแม่ ก็คือมีสีเดียวค่ะ ไม่มีทางเลือกนะคะ มีสีนี้แล้วก็สีทองนะ แต่ว่าแม่ เอา original นะคะ โอเค ไปก่อนค่ะ